ได้เวลากลับมาพบมาพ้อท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการเบิงอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง รายการที่นำเอาเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของชุมชนสถานที่ต่างๆ ในแถบถิ่นดินอีสาน มาเว้ามาเล่า สู่พี่สู่น้องพร้อมกับบริบทของชุมชน ตอนนี้ นำพี่นำน้องมาย้อนอดีต ขององค์พระธาตุพนมครับซึ่งเป็น ปูชนียสถานเก่าแก่เป็นศาสนสถานที่สำคัญมีความผูกพันเกี่ยวเนื่องกับพี่กับน้องชาวอีสานเฮาตลอดจน พี่น้องทั้งฝากฟัง ประเทศลาว ประวัติพระธาตุพนมจากตำนานพระอุรังคธาตุ กล่าวถึงสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระอานนท์ เสด็จมายังดินแดนสุวรรณภูมิ ภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ในบริเวณเมืองดอยนันทกังลี่หรือว่าหลวงพระบาง ขั้นแท่เสือน้ำเมืองเวียงจันทาแขก เมืองมลุขนคร แถวแถวบันลักศิลาธาตุพนม เมืองหนองหานหลวงสกลนครและกะอุดร พระองค์ได้ทรงทำนายถึงการเกิดเมืองต่างๆเหล่านี้ว่า สิเป็นชุมชนที่ค้ำสู้พระพุทธศาสนาไว้เป็นที่สักการะของปวงชนสืบไปในภายภาคหน้า พระพุทธองค์ได้ทรงทำนายถึงการกลับศาสตร์มาเกิดของพญาศรีโคตบูรณ์ ซึ่งเป็นผู้อัญเชิญพระพุทธเจ้าไปรับบาตรในเมืองของเพิ่นเมื่อเสร็จแล้วก็ถือบาตรมาส่งพระพุทธเจ้าจนฮอดดอยกับปนคีรีหรือว่าภูกำพร้าซึ่งเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าในตอนนั้น ด้วยอานิสงส์ของผลบุญพญาศรีโคตบูรณ์ได้กลับศาสตร์มาเกิดเทื่อแรกในเมืองสาเกตนครมีนามว่าสุริยกุมาร แล้วกลับมาเกิดครั้งที่สอง เป็นพญาสุมิตรธรรมเจ้าเมืองมรุกขนครเป็นเจ้าเมืองที่ฝักใฝ่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ส่วนเมืองมรุกขนครนั้นพระพุทธองค์ทรงทำนายต่อไปว่า สิได้ย้ายไปตั้งพระพุทธศาสนาไว้ใกล้ที่อยู่ของพญาปาก็คือตรงที่พระพุทธองค์ประทับรอยพระบาทไว้เอิ้นว่าพระบาทเวิ้นปาในปัจจุบันอยู่ตรงข้ามกับตัวเมืองนครพนม แต่เมืองนั้นบ่อาจสิตั้งเอกราชอยู่ได้ดังแต่ก่อนสิเป็นเมืองน้อยขึ้นต่อเมืองใหญ่ที่เจ้าพญาเป็นผู้มีบุญญาธิการเสวยราชสมบัติครอบครอง พญาสุมิตรธรรมเจ้าเมืองมรุกขนครสิเป็นผู้มีโอกาสสถาปนาพระอุรังคธาตุ หรือว่ากระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้านี่ละ อยู่บนภูคำผาริมฝั่งแม่น้ำโขง อันเป็นที่ สิเป็นผลบุญส่งผลให้หลุดจากวัฏสงสารไปได้ พระพุทธองค์ได้เอิ้นพระมหากัสสปะมาจากนครราชคฤห์ มาสั่งเสียว่า เมื่อพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วให้นำเอาพระอุรังคธาตุของพระองค์มาไว้เหนือภูกำพร้า ในขณะเดียวกันที่พระพุทธองค์เสด็จไปในที่ต่างๆในดินแดนสุวรรณภูมิพระองค์ก็ทรงประทับรอยพระพุทธบาท ไว้เป็นสัญลักษณ์ของการสถาปนาพระพุทธศาสนา บ่ว่าสิเป็นที่พระบาทโพ้นฉันพระบาทเบื้นปาพระธาตุเชิงชุ่ม และกะดอยนันทกังรี แถวแถวบริเวณหนองคายนครพนมสกลนครหลวงพระบาง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้วล่วงเข้าในปีพศแปดพระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์อีกห้าร้อยองค์ ก็ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุจากแคว้นกุสินารายณ์ แห่งชมพูทวีป มาที่ดอนแท่นหรือว่าเขตอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร เพื่อสิเดินทางต่อไปยังภูกำพร้าตามที่พระพุทธองค์ตรัสสั่งเอาไว้ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ขณะเดินทางพญาสุวรรณพิงคระเจ้าเมืองหนองหานหลวงกับพญาคำแดงเจ้าเมืองหนองหานน้อย พร้อมด้วยพญาติก็ได้พากันออกมาต้อนรับ พญาสุวรรณพิงคระเจ้าเมืองหนองหานหลวงใต้ได้ขอให้ พระมหากัสสปะนี่ประดิษฐาน พระอุรังคธาตุไว้ณองค์เจดีย์ที่ตนเองได้สร้างไว้ล่วงหน้าคือพระธาตุภูเพกและกะพระธาตุนารายณ์เจงเว้ง แต่พระมหากัสสปะเนี่ยก็ได้บอกกับ พญาสุวรรณพิงคระว่าสิเป็นการ ฝืนคำสั่งของพระพุทธเจ้า พญาสุวรรณพิงคาระนี่กะเสือฟังแต่โดยดีแล้วกะนำผ้าพระมหากัสสปะไปสู่ภูกำพร้าแคว้นศรีโคตบูรณ์ การนั้นพระมหากัสสปะก็ได้ให้พระอังคารธาตุ บรรจุไว้ ที่พระธาตุนารายณ์เจงเว้งที่เมืองหนองหานหลวง ข้าวที่พระพุทธเจ้ามาโปรดพญาสุวรรณพิงคาระ และกะพระมเหสีก่อนที่สิเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ก็ได้มอบร้อยพระพุทธบาทไว้ให้สักการะบูชา พญาสุวรรณพิงคาระได้สร้างเจดีย์สวมร้อยพระพุทธบาททั้งสี่ไว้เป็นที่สักการะบูชาคือพระธาตุเชิงชุม ในเขตอำเภอเมืองสกลนครปัจจุบัน และก็ยังได้พระอังคารธาตุไว้สักการะบูชาอีกนำเมื่อพระมหากัสสปะมาถึงบริเวณภูกำพร้าแล้วพญานันทเสนเจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์ผู้สืบต่อมาจากพระเจ้าศรีโคตบูรณ์ผู้เป็นพระเชษฐาก็ได้ออกมาให้การ ต้อนรับเป็นอย่างดี มีท้าวพญาจากแว่นแคว้นสำคัญอีกห้าแคว้นมาขอร่วมบุญสร้างอูบมุ่งประดิษฐานพระอุรังคธาตุนำ โดยก่อกำแพงองค์ละด้านในทิศที่แคว้นของเจ้าของตั้งอยู่ พญาจุลนีพมทัตผู้ครองแคว้นบริเวณหลวงพระบางสิบสองจุไทย ก่อด้านทิศตะวันออก พญาคำแดงผู้ครองแคว้นหนองหานน้อยก่อด้านทิศตะวันตก พญานันทเสนผู้ครองแคว้นโคตบูรณ์ก่อด้านทิศเหนือ พญาอินทปัตนครผู้ครองแคว้นเขมรโบราณ ก่อด้านทิศใต้ พระมหากัสสปะได้เป็นผู้นำการก่อสร้างโดยใส่อิฐดิบขนาดเท่าฝ่ามือของท่านเป็นเกณฑ์มาตรฐาน ท้าวพญาทั้งหลายก็จึงได้ให้ขุนนางที่ตามเสด็จ จัดการปั้นอิฐดิบขนาดมาตรฐานขึ้น ก่อเป็นรูปเตาสี่เหลี่ยมก่อกำแพงอูบมุ่งกว้างด้านละสองว่า สูงขึ้นมาด้านละหนึ่งว่า ส่วนพญาสุวรรณพิงคระเจ้าเมืองหนองหานหลวงใต้ เป็นผู้ก่อยอดรูปฝาชีสูงขึ้นอีกหนึ่งว่า ส่วนในอูบมุ่งขุดลึกลงไปอีกสองศอกคือกัน ข้างในอูบมุ่งเป็นโพงมีประตูเปิดปิดทั้งสี่ด้าน ผนังของอูบมุ่งเปิดประตูไว้ทุกด้าน เมื่อก่อเสร็จเป็นสถูป จังเอาไม้ฟืน พวกไม้คันธรสชมพู่นิโคตและกับไม้รั่งมาใส่ทุกประตู แล้วเผาอยู่เป็นเวลาสามมื้อสามคืน อูบมุ่งจังสุกดี จากนั้นก็นำหินหมากค้อมหินกรวดในแม่น้ำ มาถมหลุม จากนั้นท้าวพญาทั้งห้า ก็ได้บริจาค สิ่งของเงินทองของมีค่าจำนวนมาก บรรจุไว้ภายในอุโมงค์เพื่อเป็นพุทธบูชา ต่อจากนั้นพระมหากัสสปะก็จึงได้อัญเชิญพระ อังคารธาตุประดิษฐานไว้ในอุโมงค์ ปิดประตูไว้ทั้งสี่ด้าน ขณะนั้นเององค์พระธาตุก็ขี้ ผ้ากำพ้นที่ห่อหุ้มออก เสด็จมาประดิษฐานบนฝ่ามือของพระมหากัสสปะ เป็นนิมิตเตือนพระมหากัสสปะให้รู้ว่าพระพุทธองค์ตรัสสั่งให้นำพระอุรังคธาตุมาประดิษฐาน หรือบรรจุไว้ณภูกำพร้าเท่านั้น บ่ได้ตรัสสั่งให้มีการสถาปนาใดๆ เสร็จแล้วพระธาตุก็กลับไปสู่ที่ประดิษฐานในอุโมงค์ตามเดิม เมื่อสร้างพระสถูปอุโมงค์เสร็จแล้วท้าวพญาทั้งห้าได้ให้ข้าทาสบริพาร ไปนำเอาหลักหินจากเมืองสำคัญต่างๆที่ ประเทศอินเดียและกะลังกา คือเมืองกุสินารายณ์เมืองพาราณสีเมืองตักกศิลาเมืองลังกา นำมาปักไว้มุมทั้งสี่ทิศ ทั้งยังสร้างรูปสัตว์อัจจมุขขีหรือว่าสัตว์ประหลาดไว้ทั้งสี่ทิศส่วนพญาสุวรรณพิงคระได้สร้างรูปม้าอาชาไนยโดยให้หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ฮู้ว่า พระธาตุเสด็จลงมาจากทางทิศเหนือและพระพุทธศาสนาสิเจริญรุ่งเรืองจากทิศเหนือลงไปทางทิศใต้ ฝ่ายพระมหากัสสปะได้สร้างม้าพระลาหกไว้โตหนึ่งตั้งคู่กัน ให้หันหน้าไปทางทิศเหนือเป็นสัญลักษณ์ให้ฮู้ว่า ต่อไปภายหน้าพญาศรีโคตบูรณ์ องค์ที่ถือบาตรให้พระพุทธเจ้าเมื่อกลับศาสตร์มาเกิดจะได้สถาปนาองค์พระธาตุ เพื่อสืบสานศาสนาต่อไปในอนาคต เมื่อพระมหากัสสปะพระอรหันต์และกะท้าวพญาทั้งห้า เสด็จกลับไปแล้ว พระอินทร์แล้วกะเหล่าเทพยดาทั้งปวงกะเสด็จลงมาฉลองพระธาตุเป็นการใหญ่ พระอินทร์ได้มอบหมายให้พระวิษณุกรรมเทวบุตรและพระธรรมมคธิกเทวบุตรลงมาสลักลายผนังอุโมงค์ทั้งสี่ด้าน โดยใส่มีดควักสลักลาย ด้ามแก้วมรกตเง่าเก่าว่าส่วนพระธรรมมคธิกเทวบุตรถือขวดแก้วน้ำทิพย์ลงมานำเทพทั้งสองสลักผนังอุโมงค์ภายนอกตั้งแต่เวลาค่ำถึงเที่ยงคืน โดยเริ่มสลักจากผนังด้านทิศตะวันออก ก่อนสลักลายได้ใส่น้ำมันร่างลวดลายแล้วจังสลักรูปและกะความหมายต่างๆ ด้านทิศตะวันออกสลักรูปพญา จุลมณีพมทัตทรงช้าง รูปราชบุตรทรงม้า ด้านทิศตะวันตกสลักรูปพญาคำแดงทรงช้างรูปเสมาอำมาตย์ขี่ม้ารูปบริวารในหมู่ลายดอกมันทวลี ด้านทิศเหนือสลักรูปพญานันทเสนทรงช้างพระอนุชาทรงม้า รูปบริวารในหมู่ลายดอกไม้ ด้านทิศใต้สลักรูปพญาสุวรรณพิงคระไว้ในผนังทุกด้าน ที่ผนังส่วนบนสลักรูปศรีสุนันทเทวบุตร ศรีมหามายาเทวบุตรและกะวิสาขาเทวบุตร ผู้ซึ่งลงมาทำความสะอาดอุบมุงครั้งแรก จากนั้นได้สั่งให้พระวิสุกรรมเทวบุตรสลักประวัติพระธาตุพนมไว้ในผนังห้องอุบมุงทั้งหมดและผนังด้านทิศตะวันออกก็สลักรูปพระอินทร์นางสุชาดานางสุจิตตานางสุนันทานางสุธรรมา นางโรหินี นาง วัตติเกสีนางปฏิบุภานางคันธารวดีเทพเหล่านั้นอยู่ในท่วงทานำดอกไม้เสด็จมาบูชาองค์พระธาตุพนม ผนังภายในด้านเหนือ สิเป็นรูปบุคคลที่มีส่วนร่วมในการบรรจุพระอุรังคธาตุในครั้งนั้น คือพญาทั้งหกเริ่มจากพญาศรีโคตบูรณ์ มาจนถึงพญาทั้งห้ารวมทั้งรูปของนางศรีรัตนเทวีมเหสี ของพญาศรีโคตบูรณ์ ข้างบนสลักรูปพระมหากัสสปะและพระอรหันต์ทั้งห้าซึ่งเป็นตัวแทนของพระอรหันต์ห้าร้อยองค์สะพายบาทพนมมือ ผนังด้านใต้สิเป็นรูปพระวิสุกรรมเทวบุตร รูปพระธรรมกถิกเทวรูปรูปพระศรีสุนันทาเทวบุตร และก็รูปศรีมหามายาเทวบุตรเทพผู้ร่วมสลักลายทั้งหมด ซึ่งอยู่ในท่วงท่าประนมหัตถ์สักการะองค์พระธาตุพนมคือกัน ผนังด้านทิศตะวันตกสลักเป็นรูปหมู่เทพเทพธิดาที่เสด็จลงมาบูชาพระธาตุรูปสุริยะและกะจันทเทวบุตร รูปท้าวจตุโลกบาลรูปพระวิสุกรรมเทวบุตรที่ลงมาผู้กำพร้า งานสลักภายในอุบมุงทั้งหมดสลักตั้งแต่ย่ำค่ำจนถึงเที่ยงคืนก็เสร็จสมบูรณ์ องค์พระธาตุพนมกะ เสร็จสิ้นตั้งแต่งานสมบูรณ์คนก็ได้กราบไหว้บูชาเป็นที่สักการะเคารพบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าผู้คนทั่วไปที่มาแสวงบุญ หลังจากนั้นต่อมาหลายฝ่าหลายปีครับเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันก็ได้ กำเนิดเกิดขึ้น กับองค์พระธาตุ เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สิ่งที่บ่คาดคิดคาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เป็นข่าวใหญ่ที่สั่นคลอน เกิดความสั่นสะเทือนต่อศรัทธาชาวพุทธบริษัท ทั่วประเทศ เมื่อองค์พระธาตุพนมได้หักล้มโค่นลงมา เนื่องจากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายมื้อหลายคืน ประกอบกับมีลมพายุกรรโชกแฮง จังเป็นผลให้องค์พระธาตุที่มีความเก่าแก่และกะผุพังมาก่อน ได้พังทลายลงมาเมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.องค์พระธาตุอันสูงใหญ่ล้มทับถาวรวัตถุที่ตั้งอยู่บริเวณนั้น พังยับเยิน บ่ว่าสิเป็นกำแพงแก้วชั้นที่หนึ่งที่สอง หอพระเหนือใต้หอบูชาเข้า ศาลาการประเรียนและกะพระวิหารหอพระแก้วและกะอีกหลายอันหลายอย่าง สันนิษฐานกันว่าการบูรณะหลายครั้งที่ผ่านมา ในอดีตกาล มีการต่อเติมยอดขึ้นไปเรื่อยๆ แต่บ่ได้มีการ สร้างฐานให้มั่นคงแข็งแรง เพิ่ม เมื่อฝนตกหนักน้ำฝนมีปริมาณ มหาศาลไหลซึมเข้าไป ฐานเก่าจังบ่สามารถที่สิทนทานน้ำหนักส่วนบนได้ก็จังได้ทลายลงมาในที่สุด การพังทลายลงมานั้นอยู่ในสมัยรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ซึ่งเพิ่นเป็นนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นเพิ่นก็ได้สั่งให้มีการบูรณะขึ้นใหม่ทันที การบูรณะสร้างใหม่ครั้งนั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วก็มีการสมโภชในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมัยที่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นการสร้างขึ้นใหม่ทั้งองค์โดยรักษาโครงสร้างขนาดรูปแบบและก็ลวดลายจำหลักต่างๆให้เหมือนเดิมสร้างในที่เดิมสูงเท่าองค์เดิมคือห้าสิบเจ็ดเมตรพระธาตุพนมองค์ใหม่สร้างครอบซากฐานของพระธาตุองค์เดิมซึ่งเหลืออยู่ประมาณหกเมตรเศษสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กข้างในกวงเป็นโพรงมีคานยึดหาแห่ง มีกุสำหรับบรรจุพระอุรังคธาตุหนึ่งกุ และมีกุสำหรับบรรจุสิ่งของที่พบเมื่อพระธาตุพังทลายลงมาแปดกุ ยังมีเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะครับ คือพระอุรังคธาตุบ่ได้ถูกค้นหาพบในมือที่พระธาตุพังทลายลงมา ทุกคนก็ซอยกันหาแต่ก็บ่มีผู้ใดพบพ้อ ราวกับพระอุรังคธาตุนั้นหายตัวได้ แต่ก็ได้มาพบเอาหลังจากที่พังทลายลงมาแล้วได้หกสิบสองมื้อ คือมาพบมาพ้อเอาเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปด พระอุรังคธาตุบรรจุไว้ในพระอบแก้ว มีฐานคล้ายรูปหัวใจ สีขาวแวววาวคล้ายแก้วผลึก มีน้ำมันจันทร์หล่อเลี้ยง และมีพระอุรังคธาตุบรรจุอยู่แปดองค์ และทั้งพระอบพระอุรังคธาตุอยู่ในสภาพสมบูรณ์บ่ได้แตกหักเสียหายแต่อย่างใด วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้มีพระราชพิธีบรรจุพระอุรังคธาตุขึ้นใหม่ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและกะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุพระอุรังคธาตุด้วยพระองค์เอง นอกจากนั้นยังมีสิ่งของล้ำค่าอีกหลายหมื่นชิ้นที่ชาวไทยถวายบรรจุไว้ เป็นพระพุทธบูชา โดยเฉพาะยอดฉัตรทองคำมีน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัม องค์พระธาตุพนมนอกจากเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธแล้ว รูปแบบการก่อสร้างขององค์พระธาตุพนม ก็ยังเป็นต้นแบบให้กับการก่อสร้างพุทธเจดีย์ ในภาคอีสานและกะ ฝั่งประเทศลาวอีกหลายหม่องหลายบ่อนครับ กล่าวได้ว่าองค์พระธาตุพนมเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรศรีโคตบูรณ์อันรุ่งเรืองแห่งอดีตกาล ก่อนสิมาเป็นจังหวัดนครพนม ประวัติการบูรณะองค์พระธาตุพนมมีมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้าและกะภายหลัง จากการพังทลาย หลายครั้งนำกันครับ คือครั้งที่หนึ่ง มีการบูรณะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย พญาสุมิตร ธรรมวงศาแห่งเมืองมรุกขนคร และพระอรหันต์ห้าองค์เป็นประธานในการบูรณะ เติมยอดพระธาตุองค์เดิมขึ้นไปประมาณยี่สิบสี่เมตร แล้วอัญเชิญพระอุรังคธาตุจากที่บรรจุไว้แต่สมัยพระมหากัสสปะนำไปประดิษฐานใหม่ ที่กลางพระธาตุชั้นที่สอง ซึ่งครั้งนี้ได้มีการปิดประตูองค์พระธาตุอย่างมิดชิดถาวร ครั้งที่สองในปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พญานครหลวงพิจิตรราชธานีศรีโคตบูรณ์แห่งเมืองศรีโคตบูรณ์ ได้เป็นประธาน ในการสร้างกำแพงแก้วรอบองค์พระธาตุพนมพร้อมทั้งซุ้มประตูและกะ เจดีย์หอเข่า ครั้งที่สามพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบหก ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบห้า มีพระคู่หลวงพ้นสมิทแห่งเมืองนครเวียงจันทน์เป็นประธาน ได้ใส่อิฐต่อเติมขึ้นไปจนองค์พระธาตุสูง สี่สิบเจ็ด เมตร ปรับปรุงที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุใหม่ บรรจุพระพุทธรูปเงินทองแก้วมรกตและกะอัญมณีต่างๆไว้ และกะจารึกชื่อไว้ว่า ธาตุประนม ครั้งที่สี่ในพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบหก มีเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์เป็นประธาน ได้เฮ็ดฉัตรใหม่ด้วยทองคำประดับด้วยเพชรพลอยสีต่างๆได้ทำพิธียกฉัตรขึ้นสู่ยอดพระเจดีย์ เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบหก แต่ฉัตรนี้ได้นำลงมาเก็บรักษาไว้ที่วัดพระธาตุพนมเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งที่ห้าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีพระครูวิโรจน์จนรัตน์โนบล วัดธงศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน ได้ซ่อมแซมโบกปูนองค์พระธาตุใหม่ลงหลักปิดทอง ซ่อมแซมกำแพงชั้นในชั้นนอก ครั้งที่หกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีหลวงวิจิตรวาทการเป็นหัวหน้า ได้สร้างเสริมครอบพระธาตุองค์เดิมด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ตั้งแต่ชั้นที่สามขึ้นไป แล้วกะต่อยอดให้สูงขึ้นไปอีกสิบเมตร รวมเป็นห้าสิบเจ็ดเมตร มีฐานกว้างด้านละสิบหกเมตร สูงจากพื้นดินถึงบัวล่างแปดเมตร จำหลักลายวิจิตรงดงามทั้งสี่ด้าน เป็นรูปของ กษัตริย์โบราณเกี่ยวพันด้วยรูปสัตว์ แล้วกะกนกลายก้านคดลายใบพะกูดตรงกลาง พระธาตุพนมในมื้อนี้ก็ยังเปี่ยมล้นไปด้วยศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนอยู่อย่างบ่เสื่อมคลาย และก็นับวันก็ยังสิเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีวอก และก็เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ พี่น้องกะได้ มา นมัสการ หรือว่าไหว้พระธาตุอยู่แทบทุกปีกันล่ะครับมื้อนี้ก็เลย อยากนำเอาเรื่องเล่า เกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาขององค์พระธาตุนะครับมาเว้า มาเล่าสู่พี่สู่น้องให้ได้รับรู้อีกในมุมหนึ่ง ได้ฮู้ ความเป็นไปเป็นมาขององค์พระธาตุพนมแล้วกะสิได้ ลาพี่ลาน้องครับไปพบไปพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ส่วนสิเป็นคลิปใดเรื่องใดกะ ขอพี่น้องได้ ติดตามเกี่ยวกับเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานเฮา ไว้พบไว้พ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ